สวัสดีค่ะ Typa วันนี้จะพามาทำขนมทองเอก เมนูขนมไทยมงคล กลิ่นหอมหวาน เนื้อเนียนนุ่มละมุน ด้วยแป้ง MR 101 และ MR 108 มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มกวนขนมกันเลยค่ะ ตั้งกระทะไฟอ่อน ใส่กะทิ และน้ำตาลทรายขาวลงไป คนให้ละลาย จากนั้นปิดไฟ รอจนกะทิอุ่นจนเกือบเย็นก็ทยอยใส่ไข่แดงลงไปทีละฟองได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้หากใจร้อนรีบใส่ไข่ลงไปจะทำให้ไข่สุกจนเกิดลิ่มได้ และให้รีบคนไข่ให้เข้ากับน้ำกะทิแล้วค่อยใส่ไข่เพิ่มนะคะ คนจนละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันก็เปิดไฟอ่อน จากนั้นร่อนแป้งข้าวเจ้า แป้ง MR 101 และแป้ง MR 108 ใส่ลงไป ค่อยๆกวนให้เข้ากันจนแป้งเริ่มสุกก็หยดสีผสมอาหารลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเรามากดขนมลงพิมพ์กันเลย เมื่อแป้งเริ่มเย็นตัวลงแล้วก็แบ่งขนมมากดพิมพ์ให้แน่นแล้วค่อยๆเคาะออกแบบนี้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมทองเอก เมนูขนมไทยมงคล กลิ่นหอมหวาน เนื้อเนียนนุ่มละมุน ด้วยแป้ง MR 101 และแป้ง MR 108 ฉบับ Typa กันแล้วค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ